สวัสดีค่ะ แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเขาแพ้ใจตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาก็แพ้ทางคุณด้วย ไปดูกันนะคะทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งเฉยใส่กับคุณ แล้วก็เป็นคนที่แอบชอบคุณ แล้วก็เป็นคนที่ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก เพราะเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจและอยากที่จะควบคุมหรือ control ความสัมพันธ์ เขาเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วทำไมอ่ะ ตอนนี้เขาถึงได้รู้สึกว่าแพ้ทางคุณ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะคุณหันหลังให้กับเขา และคุณก็ไปมี passion เกี่ยวกับการทำงาน คุณรู้คุณค่าของตัวคุณเอง คุณไม่วิ่งตามเขา อืม และอีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณน่ะเป็นคนที่ไม่เคยที่จะวิ่งตามใคร เพราะคุณคิดว่าคุณก็มีดี คุณมั่นใจได้ว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว เขาก็เลยต้องแพ้ทางคุณ เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดไง เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะต้องเข้าหาเขา ทักหาเขาก่อน ไลน์หาเขาก่อน ในวันที่เขากำลังที่จะมายเกมกับคุณว่าถ้าเขานิ่งไป คุณจะมีปฏิกิริยายังไง แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือ คุณก็อยู่ในโลกของคุณได้อย่างมีความสุข เพราะอะไร เพราะว่าคุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าคนที่ดีคนที่ใช่ ก็ให้เข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ต้องมีอะไรสะดุด แล้วคุณก็ไม่ต้องถึงกระทั่งว่าต้องตามเขาหรือว่าต้องคอยนำตัวเองเนี่ยไปจูนความรู้สึกอยู่ที่เขา เพราะฉะนั้นเมื่อระยะเวลาผ่านไป มันเท่ากับเป็นการสแกนคนที่จะเข้ามา หรือถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่เนี่ย เขาจะต้องแสดงออกซึ่งความรู้สึกให้มากกว่านี้ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดก็คือ Temperance ระยะเวลาผ่านไปตัวเขาเป็น Hierophant คือได้กลับไปอยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เขาคิด คุณไม่ได้วิ่งตามเขา คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ว่าครอบครองเขา แต่กลับกลายเป็นคุณมีแรงดึงดูดที่ดี เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเลยไม่ต้องตามใครนะคะ และนั่นก็เป็นจุดที่เขาแพ้ใจคุณ เพราะว่าคุณมีความมั่นคง แล้วคุณก็ยืนหยัดในความเป็นตัวของคุณเองนะคะ เขาก็เลยยอมแพ้คุณนะคะ